สำนักงานสหกรณ์จังหวัดอุทัยธานีได้จัดกิจกรรมโครงการเสริมสร้างสมดุลชีวิตคนทำงาน ประจำปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อพัฒนาและปรับปรุงสภาพแวดล้อมสถานที่ทำงานอย่างเหมาะสม เอื้อต่อการมีสมดุลที่ดีระหว่างคุณภาพและชีวิตคนทำงาน ส่งผลให้คุณภาพชีวิตการทำงานของบุคลากรในสำนักงานดีขึ้น ภายใต้หลักสี่ประการ สะอาด ปลอดภัย สิ่งแวดล้อมดี และมีสุขนิสัย นำโดยนายคีตวุฒินับแสง สหกรณ์จังหวัดอุทัยธานี พร้อมด้วยข้าราชการ ลูกจ้างประจำ พนักงานราชการ และพนักงานจ้างเหมาบริการ ร่วมกันจัดกิจกรรมเสริมสร้างสมดุลชีวิตคนทำงาน ประจำปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตามประกาศสำนักงานสหกรณ์จังหวัดอุทัยธานี เรื่องนโยบายการพัฒนาและปรับปรุงสภาพแวดล้อมของสถานที่ทำงาน เพื่อขับเคลื่อนนโยบายของกรมส่งเสริมสหกรณ์ให้เกิดผลเป็นรูปธรรมอย่างแท้จริง ด้านการสนับสนุนองค์กรและการมีส่วนร่วมของผู้ปฏิบัติงาน ดำเนินการประชุมซักซ้อมและปฏิบัติกิจกรรมตามแผนดำเนินกิจกรรมที่กำหนดไว้ โดยแต่งตั้งคณะทำงานแจ้งเวียนให้บุคลากรในหน่วยงานได้รับทราบ ประกาศให้ทราบนโยบายและการพัฒนาปรับปรุงสภาพแวดล้อมในสถานที่ทำงาน กำหนดให้การดำเนินงานโครงการเสริมสร้างสมดุลชีวิตคนทำงาน เป็นส่วนหนึ่งของงานประจำที่จะต้องถือปฏิบัติอย่างต่อเนื่อง ด้านความสะอาดปลอดภัย สิ่งแวดล้อมดี มีสุขนิสัย กำหนดพื้นที่ใช้ทำงานอย่างชัดเจน โดยแบ่งพื้นที่เพื่อการปฏิบัติงาน พื้นที่สำหรับพักผ่อน พร้อมมีป้ายแผนผังหน่วยงานแสดงบอกร่วมกันทำกิจกรรม Big Cleaning Day อย่างต่อเนื่องเป็นประจำทุกเดือน โดยกำหนดแบ่งพื้นที่ความรับผิดชอบอย่างชัดเจน ด้านความปลอดภัย ติดตั้งอุปกรณ์ดับเพลิงพร้อมใช้งานยามเกิดเหตุอัคคีภัย อุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าอยู่ในสภาพพร้อมใช้งาน ปฏิบัติตามหลักเกณฑ์ใช้ไฟฟ้าอย่างปลอดภัย มีการกำหนดเวลาเปิดปิดเครื่องปรับอากาศ จัดให้มีจุดจอดรถยนต์ รถจักรยานยนต์สำหรับเจ้าหน้าที่ และผู้มาติดต่อราชการ โดยมีผู้รับผิดชอบชัดเจน รณรงค์ขับขี่ปลอดภัย สวมใส่หมวกกันน็อกภายในสำนักงาน สิ่งแวดล้อมดี มีการจัดการด้านแสงสว่างทั้งภายในและภายนอกอาคารสำนักงาน ให้เพียงพอต่อการทำงาน ระบายอากาศถ่ายเทได้ดี จัดให้มีที่รองรับขยะมูลฝอย และมีการจัดการขยะอย่างเหมาะสม มีจุดทิ้งขยะเปียก มีป้ายบอกทิศทางประตูเข้าออก ปรับปรุงภูมิทัศน์ให้สวยงามมีความสะอาดอยู่เสมอ มีสุขนิสัย บุคลากรในสำนักงานทุกคนใช้เวลาหลังเลิกงานอย่างน้อย สิบ นาที จัดเก็บและทำความสะอาดโต๊ะทำงานของตนเองให้อยู่ในสภาพสะอาดเรียบร้อยพร้อมปฏิบัติงานเป็นประจำทุกวัน ให้ความรู้และรณรงค์การลดเลิกบุหรี่และสิ่งเสพติด รวมทั้งห้ามสูบบุหรี่ในอาคารสำนักงาน จัดบริเวณเขตสูบบุหรี่เป็นพื้นที่เฉพาะ มีสถานที่เผยแพร่ประชาสัมพันธ์ข้อมูลข่าวสาร เสริมสร้างความรู้ด้านสุขภาพอนามัยและสิ่งแวดล้อม จัดให้มีการตรวจสุขภาพประจำปีบุคลากรในหน่วยงาน เพื่อให้ทราบสุขภาวะและความสมบูรณ์ของร่างกาย ทำให้เราทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ จัดให้มีกิจกรรมส่งเสริมการออม ตามโครงการออมทรัพย์ออมความดี รณรงค์สวมใส่ผ้าไทย วันอังคาร วันพฤหัสบดี และวันศุกร์ จัดให้มีการทำบุญตามประเพณีไทย กิจกรรมวันสงกรานต์ ทำบุญสำนักงาน และรดน้ำดำหัวขอพรผู้บริหาร ปลูกฝังการอนุรักษ์ขนบธรรมเนียมประเพณีอันดีงามของไทย กิจกรรมออกกำลังกาย มีกิจกรรมออกกำลังกายและการเล่นกีฬาอย่างหลากหลายตามความถนัดและความเหมาะสมของแต่ละบุคคล วัดผลการออกกำลังกายอย่างชัดเจน โดยการเข้าโครงการ Calorie Credit Challenge โดยสร้างห้อง Challenge ชื่อ CPD uthaithani ซี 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 ให้บุคลากรในสำนักงานร่วมส่งผลการออกกำลังกายเป็นการสะสมแคลอรี่ที่ถูกเผาผลาญออกไป ผ่านแพลตฟอร์มเชื่อมโยงและบูรณาการข้อมูลสถิติการออกกำลังกาย และการเล่นกีฬาของประชาชน
สวัสดีครับ วันนี้สำนักงานสหกรณ์จังหวัดอุทัยธานี พวกเราก็มาสร้างสมดุลชีวิตคนทำงานของสำนักงานสหกรณ์จังหวัดอุทัยธานีนะครับ มาเดินขึ้นเขาสแกกัง แล้วก็วันนี้ครับจุดที่เรายืนอยู่ตรงนี้นะครับ คือหมุดโลกนะครับหนึ่งในสามของเอเชีย ซึ่งคาดว่าถ้ากิจกรรมแบบนี้นะครับ มันสามารถสร้างสมดุลชีวิตให้กับคนทำงานให้มีความรู้รักสามัคคีนะครับ ซึ่งกันและกัน แล้วก็จะได้ทำเป็นประเพณีให้สืบเนื่องต่อจากนี้เป็นต้นไปทุกๆปีไปครับ บ๊ายบาย